สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้กลับมาลงหวยลาวพัฒนาให้ FC นะครับ วันที่ 24 ตุลาคม 2568 นะครับ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ แต่ว่ากลับมาในรอบนี้เปลี่ยนรูปแบบนะครับ ไม่คำนวณเองนะครับ เป็นการรวบรวมสถิตินะครับ อาจารย์ที่เข้ามาหลายๆสำนักให้ FC นะครับ มาดูสำนักแรกเลยนะครับ สำนักแรกเลย เป็นตัวเดียวนะครับ ลาวพัฒนาตัวเดียวของอาจารย์ขุนพี่พรพาน พอพานพี อ้าว ท่านให้ที่ 4 นะครับ งวดนี้ให้ 4 ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ท่านให้ 4 วิ่งตัวเดียวที่ 4 นะครับ ของอาจารย์ขุนพิพร พอพานพีนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ อันนี้ฮิตตัวเดียววันศุกร์ที่ 24 นะครับ ไปสำนักที่ 2 นะครับ สำนักที่ 2 ท่านให้มาแบบนี้เลยนะครับ ให้มา 41 42 46 47 51 52 56 57 8 คู่นะครับ แล้วก็จับ 3 ตัวให้ 142 147 856 857 841 842 846 847 นะครับ ก็ถ้าเราเอาเลขตัวเดียวของขุนพิพรมาจับก็จะมี 4 นะครับ มี 41 42 46 47 ถ้ามาตัดก็จะเหลือแค่ 4 คู่นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ก็คืออาจารย์นิดดานะครับ นิดดา ในช่องฟ้านะครับ ช่องฟ้านิดดานะครับ อีกสำนักหนึ่งนะครับ นักคำนวณบ้านนานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนักคำนวณบ้านนา เห็นตัวเลขมีน้อยคู่นะครับ มี 41 42 43 แค่ 3 คู่นะครับ แค่ 3 คู่ สถิติของท่านก็มีมาให้ด้วย วิธีคำนวณก็มีมาให้ด้วยนะครับ FC ก็ขยายดูเอานะครับ แค่ไปขยายดูเอา แต่ว่างวดนี้ให้แค่ 41 42 43 3 ชุดนะครับ 3 ชุด สถิติที่ผ่านมาเป็นยังไง 81 บน 65 56 บน 52 บน 09 บน 74 ไปล่างงวดหนึ่ง 1 ล่าสุดมา 18 บนนะครับ งวดนี้ก็คาดว่าจะมาบนเหมือนกันนะครับ 41 42 43 นะครับ อีกสำนักหนึ่งนะครับ สำนักถัดไปนะครับ 59 50 52 09 00 02 49 40 42 นะครับ ของอาจารย์อะไรนี่ มันหรือเปล่านันหรือเปล่านะครับ มัน มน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 นะครับมนมนนะครับ มีชนที่42นี่ครับ42 49ตัวชนนะตัวชน อีกสำนักหนึ่งนะครับ สำนักต่อไป นะครับ ของอาจารย์เสือจิ๊กนะครับสำนักนี้เสือจิ๊กนะครับ ก็ให้789 789ให้3ตัวรูดนะครับ ถ้าเรา4อาจารย์แรกมาจับก็จะได้7นี่มี4นะครับ อาจารย์ให้มาที่7ถ้า7ก็7 1 7 2 7 3นะครับถ้า8ก็8 1 8 2 8 3ถ้า9ก็9 1 9 2 9 3ตัวการก็7 4 8 4 9 4นะครับของอาจารย์เสือเจ๊กก็ขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปก็เป็นของสำนัก อีกสำนักหนึ่งนะครับ ท่านให้มาแบบนี้นะครับเป็นชุด3ตัวชุด3ตัว จับ7 3 3 7 3 4 8 8 3 3 8 3 4 7 4 4 7 4 3 7 4 4 8 4 3 8 4 4นะครับก็ คงจะเห็นนะครับเป็นขยายดูไหมนะครับ ขึ้นมาให้ดูอีกใกล้ๆนะครับ อันนี้คือข้อมูลของอาจารย์โลกใบใหม่นะครับ นอกจากให้ท่านให้ชุดนี้มาแล้วนะครับก็มาให้ชุดสรุปด้วยนะครับสรุปมาแบบนี้นะครับ สรุปมาแบบนี้ มาที่ตัวหนังสือก่อนตัวด้วยปากกาก่อนแล้วท่านก็พิมพ์มาให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีหน้าตาสวยๆมาให้ดูด้วยนะครับ ชุดสรุปของอาจารย์โลกใบใหม่นะครับ บอกว่าวิน8 9 8 3 1 4 5นะครับ รูด8รูด9 8 9นะครับ ให้มาเด่นตัวคู่เด่นก็คือ38 85 84 93 95 91นะครับแคน 5 9 8 3 9 8 3 8 3นะครับสรุปท่านก็คือท่านเน้นไปที่83นะครับเน้นไปที่83ขอบคุณของข้อมูลนะครับอาจารย์โลกใบใหม่นะครับ และก็มี อีกสำนักหนึ่งนะครับ กาแฟ4สูตรนะท่านให้คำว่ากาแฟนะครับจากนี้นะครับ ของอาจารย์เบญจวรรณนะครับ ช่องเขียวนะครับช่องฟ้าช่องฟ้านะครับเบญจวรรณ นะครับท่านก็ให้ วิ่ง4ตัว4สูตรมาสูตรที่1ได้9นะครับได้ที่9สูตรที่2ได้5สูตรที่3ได้4อีกสูตรหนึ่งได้1หรือ7นะครับ1กับ7นะครับสถิติท่านก็มีให้มาให้นะครับ ผ่านมาก็เข้าดี เราก็ลองจับดูนะครับนี่9541นะครับ9541นะครับก็ FC ตัดสินใจเองนะครับ ท่านให้มาเป็นตัวรูดแล้ว4ตัวท่านก็จับคู่มาให้ด้วยนะครับใบนี้ใบหนึ่งด้วยนะครับ เป็นของอาจารย์เบญจวรรณเจ้าเดิมนะครับให้มา4041 95 96 มา 4 คู่นะครับ คือชน0คำว่าชน0ถ้า0มาก็เป็น40มานี่ประมาณนี้นะครับ แล้วท่านก็ให้มาเพิ่มเติมอีกนะครับใบเพิ่มเติมมีอีกนะครับวิ่ง4ก็เป็น 40 41 42 43 44 45 นะครับ บอกว่าที่เหลือรูดไว้นิดๆไม่มาแยกย้ายนะครับก็ใช่นะครับอ่ะอันนี้ก็ของอาจารย์เบญจวรรณมีอีกใบหนึ่งของอาจารย์เบญจวรรณนะครับ 4004 จะมาด้วยกันไหมรอลุ้นอันนี้คือข้อมูลของอาจารย์เบญจวรรณก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เอาใบสุดท้ายของคลิปนี้นะครับใบสุดท้าย ก็ให้เป็นของอาจารย์ณโม นะครับณโมอยู่ช่องฟ้านะครับณโมอันนี้ท่านก็มีกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรด้วยนะครับก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ท่านให้มารูด56นะครับ ได้56 57 58 67 68 69นะครับก็มี3ตัวด้วยนะครับ356 357 358นะครับก็เน้นที่358นี่แหละนะครับตัวเน้นนะครับ4ตัว8 3 5 8นะครับก็ โชคดีเฮงเฮงรวยๆครับผมคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ